พี่บอก
อ่ะผ่านมาก็นี่แหละครับบ้านพี่เขียวครับ ก็จะรื้อไปที่สระบุรีนะที่อำเภอหมวกเหล็กนะครับ
สาว
กับพี่สาว
ด้วยเนาะก็
นะครับ ก็เป็นการตัดสินใจ
นอนโรงแรมเนาะ
อีกครั้งหนึ่งของพี่เขียวนะครับ หลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่นะ
ตอนนั้นเขาก็
บ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จนะประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ก็
เพื่อนเขาบางที
ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเห็นหลายหลังที่นี่กำลังรื้อกัน
เพราะอีตอนเดือนแรกพี่ก็
ก็เลยจะย้ายไปอยู่กับพี่สาวที่สระบุรีนะครับ
งูปลางง อะไรอยู่ เนาะ ครั้งแรกนะ พอย่างเดือน ต่อมาก็ครึ่งนึงอยู่ พอเดือนที่สองครึ่งนี้พอเสร็จพอดี2 เดือนพอดีเลย เอ้ยคุ้มแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
300,000 400,000
ประชดบ่เอื้อย
มันดีกว่าไม่มี
เอามันดีกว่าไม่มี
เราต้องมองอย่างนั้นจะได้สบายใจ
โอเค ค่ะ
50อายุ57ครั้งแรก ที่ได้
อันนี้ใครยิงอ่ะ
ครึ่งเนาะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ของตัวเองแต่ตัวเอง
อันนี้อาจไม่มีอันนี้อาจจะ
มันก็ภูมิใจเนาะ
ใช่
มี
โอ้โหนอนวันนั้น
ใช่พี่เขียวเคยบอกกับหนูว่าครั้งแรกในชีวิตที่พี่เขียวมีบ้าน
ถูกไม่แต่เช้าจำความได้เนาะ7 ขวบ
ค่ะ
ขายของตลอนกับแม่เนาะเช้าแม่กับป้าไปตลอนตลอนตลอน
ค่ะ
สักพักพอเป็นสาว
พี่อย่าพูดเถอะผมจะร้องไห้
เอาฝั่งนี้ก็จะร้องไห้
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
เอา
นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ผ้าเช็ดน้ำตาไหมคะ พี่คะผ้าเช็ดน้ำตาเอา
ร้อง
โอ้ยเนาะ
แล้วทีนี้ตลอนไปตลอนมาพออายุปานกลางก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆดีขึ้นเนาะ
อืม
เออ ที่ดีไม่ใช่อะไรครั้งแรกไปขึ้นเป็นโค้ชรถทัวร์เนาะ โค้ชรถทัวร์สายลพบุรีกรุงเทพเนาะเออนั่นแหละนอกนั้นเป็นคนใช้เขาหมด <laughs> เพราะว่าเขาเห็นว่าซื่อไง เก็บเงินไม่กินไม่ขี่ช้างไง
ค่ะ
เออเขาก็เลยให้ขึ้น
อืม
แม่ก็เป็นแม่บ้านเงี้ย
ไปอยู่ที่ไหนถ้าเราซื่อสัตย์นะคะเขาก็อยากให้อยู่กับเรา
เออแล้วพี่ก็เป็นคนชอบสวยงามไงบ้านเนี่ยถ้าถูกเป็ดนั้นพี่จะส่อง
ยิงดิ เสร็จยิงดิ
เจ้านายต้องไปตามพี่กาฬสินธุ์ อันนี้ไม่ได้คุยนะอันแบบเป็นคน ถ้าทำแล้วทำจริงแต่ไม่ทำนะโอ้โหขี้เกียจแต่ถ้าได้เป็นธุรกิจเนาะ
รอดู
เจ๊ตรงนี้มีทำไม
นายจ้างลูกจ้างเขาปุ๊บเงินเดือนอย่างเงี้ยโอ้โห
กำลังมันเลย
โอ้
เช็ด
กำลังมันเลย
ยยิ่งเมืองนอกนี่เงินดีเนาะทำเป็นชั่วโมงนะแม่บ้านที่มาทำความสะอาดให้บ้านหนูที่นู่น
เออ เออ
20 ยูโร
เออหมายถึงที่โน่นหรือที่นี่
ที่เยอรมัน
เออ
20 ยูโร
พี่รับจ้างเลี้ยงเด็ก20เพราะเด็กคนไทยเขาไปเที่ยว
ใช่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวพี่เขียวอยู่ที่ไหนคะ
ฟินแลนด์
เอ้าก็เกือบเท่ากันอ่ะ
เนี่ยไงจะยิงคานหนีเลย
เพราะคนไทยเขาไปเที่ยว ดิสโก้เนาะพี่ก็เออเอามาเอามาพ่อกับเขา
ค่ะ
ไม่ยอมนอนด้วยแหละ
ลูกพี่ก็หลายคนเนาะพี่ก็เลี้ยงรวมกันแล้วแฟนพี่ก็ใจดี
ค่ะ ค่ะ ราคาก็ประมาณนี้เนาะเป็นราคาแบบตลาด
เออ ใช่แต่ถ้าค้างคืนพี่ก็ค้างคืนเนาะพี่ก็ 30แต่ถ้าธรรมดา
เวลาเขามีแม่บ้าน ค่ะ
คนไหนโตพี่ก็เอาแค่ 20มันก็ประมาณไม่ใช่ธุรกิจหรอกแต่ช่วยเพื่อนเขาอยากไปเที่ยว
ค่ะ baby sister
เออแล้วทีนี้บางทีจนเขาบอกเขียว10 บาท20 บาทเอโรนะแม่ขี้เกียจเรียกเอโรเนาะ
ยูโร
มึงก็เอานะโอ้ยกูเอาหมดอะธุรกิจคำว่าธุรกิจเนี่ย5 บาทบาทนึงก็เอา
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
อืมแต่ถ้าว่าพอเขาเห็นพี่อันนี้เนาะเห็นไหม
ค่ะ
ไอ้ข้างบนสูงๆอะเนาะ
จ้า
รู้ใช่ไหม เออเขาบอกว่ามึงเป็นกระตัก แต่อีจีบมึงมานั่งเลี้ยงเด็กนะก็ที่ไปบอกธุรกิจก็ธุรกิจแยกแยะเนาะกำไรบาทหนึ่งบางทีพี่นะพี่ให้เขาเฉยๆ 1,000หรืออาปา
ไม่
ช่างกำลังรื้อครับทุกคน
5,000 เยอะแต่เวลาพี่ให้ได้แต่ว่าเวลาเขาทอนตังมา2
เอานี่เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
บาท
เอา
ทอนเป็นทอนนะไหม
เผื่อดูนี่
นี่แหละคือนิสัยพี่
ฮะ
จ้า
แต่คือก็บอกไม่ถูก
อืม
ทั้งที่ให้เขาก็เยอะเยอะแต่2
นี่
บาท อ่ะ
อืม
คนละบาท คือนี่แหละคือนิสัยแต่พี่ก็ถือว่าซื่อกินไม่หมดก็เป็นนั้นเนาะแต่ก็ไม่ได้ว่าซื่อจะตรง
จริงค่ะคำเนี้ย คำเนี้ยสุดยอดนะ
แต่พี่ก็ไม่ได้ว่า100%ดีเนาะ
ค่ะ
ซื่ออยู่อันไหนสมควรซื่อเนาะอันไหนหรือมันก็ไม่ได้ว่า100%เนาะแต่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรือมัน
อืม
น่าเสียเวลาเนาะ
ก็มีเนาะแต่มันละเอียดละออเยอะ
เสียเวลามาก
ใช่ค่ะ
แต่พูดถึงว่าหลักๆเป็นคนที่ว่าซื่อจนโง่ไหมบอกตรงๆ
ครับ
แบบเอาแยก
แต่ว่าเป็นคนใจง่าย
ที่ใหม่ที่จะไปอยู่เนี่ยคือต้องสร้างใหม่ไหมพี่เอาที่ไปสร้างไหม
ก็ประมาณนั่นแหละแต่พี่จะเอาแค่สี่เหลี่ยมนอน2
หรือว่า อ๋อ
คน
อ๋อ
ประมาณนี้พอใช้ได้ก่อน
สู้ๆนะคะพี่เขียวพี่เดินให้กำลังใจมาค่ะ
จ้าขอบคุณมากพี่จ้ะ
<laughs>
ยังเห็นอยู่นะติดตามไปอยู่ด้วยกัน
เอานี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ออกหมดก่อน
แล้วของคุณหนูนาเนี่ยจะย้ายไหมฮะ
ของหนูเหรอ
เนี่ยไอ้พวกเสา
หนูนาต้องรอ
ของหนูไม่มี
พวกอะไร
หรือเปล่า
plan
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ของหนูก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ายังชอบที่กกอกชอบวิวชอบธรรมชาติ
ครับ
ที่หนู ตกลงสร้างที่มันมั่นคงเพราะว่าหนูชอบธรรมชาติ
ใช่ใช่ เสียเวลามาก
ครับ
หนูชอบที่นี่มันก็สวย
ครับ
ถ้าเราก็คือเหมือนกับ ถ้าเราไปที่นู่นมันก็เหมือนเราไปทำงานนะคะ
ไม่ไหวไหม เอา
ครับ
อืม
หนูนาพี่ว่าถูกแล้วแหละตรงนี้แหละเอาไว้เบื่อตรงโน้นมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มันก็เป็นแบบว่าสวยตรงนี้จริงๆเพราะตรงที่หนูนาอยู่มันก็ไม่ค่อยเห็นเยอะหรือเปล่า
จิ้มลงไหน
ที่ห้วยหวดเหรอคะห้วยหวดมันจะเป็นวิวภูเขาล้อมรอบ
อืม อ๋อแต่สรุปแล้วก็ว่าเนาะมันได้ลงตรงนี้แล้วเนาะ
เอา นิด
ค่ะใช่
อืมเพราะมันยากเหลือเกินเนาะ
อาศัย
ไหนจะค่าใช้จ่ายทางนี้ดีก็เอาตรงนี้แหละ
โอ้ไม่หักหรอก
อย่างน้อยก็ เนาะ
ก็ยังไม่มี plan ที่จะย้ายอะค่ะ
ไม่ทิ้ง เดี๋ยวเอาสายไฟ
อืม
ยังไม่มี plan
ใช่
เอา
หรือจะ
ใช่ใช่
ที่ว่าไป
ย้ายมันก็ไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
ที่นู่นเหรอฮะเห็นไปเช่าที่ไว้
ลองหาเชือกไปมัดใส่ก็
ที่ไหน
ยาง
ที่
อ้าวมา
จำปาดง
ยังหนูยังไม่ได้ไปเช่าเลย
เหรอ
ยังนะ
เหรอฮะ
ใช่ใช่ทุกอย่างต้องฟังจากปากหนูอย่าเพิ่งไปฟังจากปากคนอื่นนะคะ
อ๋อ เห็นว่าจะย้ายตู้คอนเทนเนอร์ไปด้วย
ไม่ไม่ค่ะหนูยังไม่ได้พูดนะคะ
อ๋อ
ต้องฟังจากหนูค่ะอย่าเพิ่งฟังจากคนอื่น
พี่เกียรติ
อ๋อ
<laughs> หนูยังไม่ได้พูดนะว่าหนูจะย้ายตู้หนูไปอยู่
นี่เจ้าของบ้านเนี่ย
อ๋อ
นู่น
แล้วบ้านเขาอยู่ตรง
ยังไม่ได้ออก
อ๋อ
ใกล้ๆ10 กว่ากิโลเนาะ
จากปากหนูนะ
ครับ
ต้องฟังจากปากหนู
บ้านเรือนไทยหลัง
ไม่ว่าเรื่องอะไร
ครับผม
แล้วก็บ้านแบบเป็นเหมือน
ก็แล้วแต่ มาคุยกับหนูถามหนูตรงๆได้เลย
ในดาวอ่ะไอ้ลุ่ม
โอเคฮะ
ยังค่ะยืนยันว่าก็ยังอยู่นี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่มันก็
ใหญ่ คู่กันเพราะครั้งแรกเขาก็เหมือนเนี่ยตั้งใจมาตรงนี้เนาะ แล้วอยู่ๆเขาก็ชอบฝั่ง
สวยอ่ะตื่นมา
ครับ
นู้นอีกเขาก็เลยทำ
เราได้เจอ ทะเลหมอกเนาะ
ครับ
บางทีเราอาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศพาเด็กๆพาลูกๆมานอนที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมาปิกนิก
ดูช่องเขาก็ได้ถ้าอยากเห็นอ่ะหนูนา
ค่ะ
ฮะ
Salina แล้วก็
ก็เหมือนเราได้มาแบบ
มานาสตอรี่
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ก็ นั่นแหละมันก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ
ครับ
เอออยากว่าน้ำเขาก็บอกทาง
ถ้าเราอยากจะ ไปอยู่นู่นก็เหมือนเราไปทำงานเนาะ
แยมโตนางอยู่
เแล้วก็ไปเช่าได้หรือไปอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ แล้วก็มี FC เพื่อนอยากให้ไปดูแลให้ ก็อาจจะไปนานๆไปทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไปอยู่ประจำตอนนี้คงยัง
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เต็มที่เนาะพี่มานาก็เห็นเนาะเราอยู่ที่นี่เราก็ลุยเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ยัง ครับ ครับ ฮะ
อือฮึเพราะว่าเราชอบที่นี่เรารักที่นี่เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาเห็นพี่เขียวรื้อก็ใจหายอยู่เหมือนกันวันนี้รีบมาส่องเนาะ
ใช่ใช่
อ้าวก็เชื่อว่า
น่าสงสารใช่ไหม
ครับพี่สร้างเพิ่งเสร็จ สร้างเพิ่งเสร็จได้2 เดือนนี่เองถ้านับเนี่ยลงไปนู่นลงนี่ไปเยอะเลย
อ่า ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีคือเหมือนใคร
เออ เอออยู่2 เดือนรื้ออ่ะเออหมดไปตั้ง400,000 500,000
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีเหมือนใครแม่
ขอบคุณค่ะคุณซัมซุงขอบพระคุณมากค่ะ
ให้โลกจำให้โลกลือไปซะ
หนูนายุสายโอ้อยู่บ้านก
ก็เลยใจหายอยู่นะ
เจ้ารู้ว่าหัวอกข่อยน่ะ2
อกๆจ้า
ฮะ
ปี จ้อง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 เบิ้ง <laughs> ในจ้อง2 ปีที่ติดตามมาเนาะ
อืม
ความฝันของพี่เออ เพราะ
ติดตาม Salina หนูนามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็ตั้งแต่เรามานั่นแหละครั้งแรกเลยเออแล้วก็ต้องล่องแง่งแง่งกันนะเนาะ
เดี๋ยว
พี่มานาจะสิไปใส่
ให้ช่าง ก็อ๋อ อ๋อยังไม่
พี่มานากลัว
เนี่ยตั้งแต่อะไรนะ
เขายังไม่เอาลงเนาะ
สวัสดี925ท่านนะคะกดไลค์ 639ท่านนะคะ
บริการแล้วก็ยายอะไร ยาย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง
เออไอเนี่ย ไอนี่เนาะไอเนี่ย
Salina หนูนานะคะ
<laughs> ไอนี่ไอนี่ไอเนี่ย
วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เขียวนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ มาถึงนะคะ พี่เขียวก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่จริงๆหนูคิดว่าเชื่อว่าพี่เขียวน่าจะ plan มาประมาณ2 อาทิตย์แล้วแหละ อาทิตย์กว่าๆเนาะ
ไม่
ไม่ได้ plan เลยเหรอ
วันศุกร์วันศุกร์นี่เอง
อ๋อ
วันศุกร์นี้เองตัดสินใจเมื่อวันศุกร์นี้เอง
เออ
โอ้โห
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ก็พี่ส่งข้อความมาไงแ
อังคารวันนี้
จ้ะ
กก็ดูมาตั้งนานแล้วนะมันลุงก็ย้ายไปนู่น
อื
น้องกูจะอยู่ยังไงเนาะอย่างงี้ก็พยายามส่งข้อความมาเนาะ
ม เพื่อนก็เลยเป็นห่วง
เออเราก็โอ๊ยฟังจะดูดีไหมเนาะกลัวใจอ่อน
อืมอืม
แต่ก็โอ๊ยไม่อยากให้เขาว่ายังไงก็ลึกพี่เนาะก็
จ้ะ
เอาให้โอกาสให้เกียรติให้เคารพไปสักหน่อยอ่านสักดีหน่อยก็ยังดี
ค่ะ
มานี่สิมานี่สิร้านนี่นี่นี่ มันจะดีเลยก่อนที่จะมานี่ก็นี่นี่นี่มันก็ไม่เห็นจะนี่
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับพี่เขียวกำลังเก็บข้าวเก็บของรื้อบ้านเนาะ
ไม่เห็นจะนี่เนาะ พอมานี่
เตรียมย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคุณเซเลน่าเท่าที่ถามดู ยังไม่รื้อไปไหนครับยังอยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับจ้ะ
ไม่อยากให้ห่วง